ศิลปินหนุ่มดัง ควงแฟนเข้าพิธีวิวาห์3งานช่ำๆลั่นคำสัญญาที่น้อยคนจะพูด สละโสดอีกคู่แล้วสำหรับรัฐแทททูคัลเลอร์หรือรัฐพิฆาตไพรี กับหวานใจมะลิเมกาญจนาแต่งผล โดยทั้งคู่ได้จัดพิธีงานแต่งงาน 3 งาน ทั้งพิธีแบบไทย จังหวัดเลย งานเลี้ยงตอนเย็นที่บ้านเกิดเจ้าบ่าวจังหวัดขอนแก่น และงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสที่โรงแรมโพธาไสกรุงเทพ โดยหนุ่มรัฐได้ลั่นวาจาประโยคหนึ่งทำหลายคนอิจฉาเจ้าสาวมากๆ โดยหนุ่มรัฐบอกว่า ถ้าใครยังนึกไม่ออกว่าสามีที่ดีที่สุดเป็นยังไง ให้ทุกคนจดจำวันนี้ไว้ และดูผมเป็นตัวอย่างครับ ทางทีมงานที่นี่ .com ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ